乱世に切り裂く花の座を香る命咲かせよ不滅の魂。東西南北熱帯に片っ端から熱帯し、ただあなたの空にいたかった、見せたかった花の舞。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momojangch Channel กันอีกเช่นเคยนะครับมาอยู่เกม blackclover M Mobile นะครับผมก็วันนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำตัวละครบทบาทสำคัญนะครับผมที่เราจะต้องมีจะต้องปั้นกันเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของตัวละครนี้นะฮะนั่นก็คือตัวราชินีแม่มดของเรานั่นเองนะครับผมก็หลายๆคนน่าจะรอมาแสนนานแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครเต็มๆของตัวละครราชินีแม่มดนะครับผมซึ่งวันนี้ก็จะมาเจาะลึกให้เต็มๆเลยนะฮะว่าใส่ของอะไรดียังไงยังไง skill เป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็ test พี วี พี ให้ดูสักแมตช์ด้วยนะครับผมว่าตัวนางนะฮะเหมาะสำหรับการเปิดลง พี วี พี มากๆนะครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่เก่งมากๆเมื่อเล่นคู่กับตัวแบ็กแอสตานะฮะเรียกว่า combo ระเบิดระเบ้อนะฮะเรียกว่าสาด skill นู่นนี่นั่นทำให้ศัตรูตายได้เลยทีเดียวนะครับผมมานะฮะ
みんなと一緒なら負ける気がしねえ。しかと見せてもらおう。
โอเค ในส่วนของราชินีแม่มดนะแล้วผม status ผมก็ไม่ขออธิบายแล้วกันนะฮะเพราะส่วนใหญ่ก็ใส่แต่ของแบบไม่ได้เป็นที่เป็นอันนะฮะในส่วนของราชินีแม่มดของผมนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกทางด้านในส่วนของตัว skill กันก่อนนะฮะว่า skill ของนางนั้นมีอะไรกันบ้างนะฮะแล้วก็มันมีบทบาทอะไรยังไงสำคัญอะไรยังไงทำไมคนหลายๆคนหรือว่าผมนะฮะที่แนะนำเพื่อนๆควรเปิดเก็บไว้ในส่วนของตัวราชินีแม่มดนะครับผมในส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าตัวนางนะฮะมีบทบาทอะไรบ้างนะครับผมแล้ว skill มัน โอ พี ขนาดไหนนะฮะที่ทำให้ตัวแบ็กแอสตานั้นสามารถเร่ง skill ได้ต่างๆนานาได้ขนาดนั้นนะครับผมมาเรามาดูในส่วนของ skill กันเลยนะฮะ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะฮะก็จะเป็นในส่วนโจมตีศัตรูหนึ่งเป้านะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของการทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมแล้วก็จะมีอีกในส่วนของการฟื้นฟูนะฮะในส่วนของการฟื้นฟูตรงนี้จะสามารถฟื้นฟูได้เฉพาะตัวที่เป็นสาย Defender เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถฟื้นฟูให้กับตัวสายอื่นได้นะครับในส่วนนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะมาดูในส่วนของตัว skill ที่สองกันบ้างนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการโจมตีแบบหมู่นะฮะแล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะพิษเลือดไหลแล้วก็เผาไหม้นะผมเป็นระยะเวลาสอง turn ซึ่ง skill สองเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆนะฮะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดติดนะครับผมศัตรูได้รับสามสถานะเต็มๆเลยเรียกว่าทุก turn ช็อต damage ฟรีๆทีละหมื่นสองหมื่นเลยก็ว่าได้นะครับผมในส่วนนี้นะฮะแล้วก็ในส่วน skill พวกนี้นะฮะไอ้พวกสถานะพวกนี้นะฮะเรายังไปเอาไปเล่น combo ติดกับตัวสถานะอื่นๆได้อีกด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของสถานะสามสถานะเลยนะครับผม มาต่อไปเรามาดูในส่วนของสกิลไฮไลท์ ulti กันบ้าง ในส่วนของสกิล ulti ของนางนะครับผมมันจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะผมเป็นระยะเวลาสาม turn นะฮะ แล้วก็จะมอบดูดเลือดนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมเป็นระยะเวลาสอง turn ก็คือทั้งทีมจะตีดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าให้กับพลังชีวิตของทีมเราหนึ่งตัวที่มีพลังป้องกันสูงสุดในทีมนะครับผมหนึ่งตัวนั้นนะฮะจะทำให้เหลือ เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของ เอช พี สูงสุดนะครับผมหรือก็คือถ้าเกิดชี้หนึ่งตัวนะครับผมที่มีพลังป้องกันสูงสุดนะฮะจะทำให้ตัวนั้นเหลือเลือดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะแล้วก็จะได้ buff อะไรต่างๆนานาไปนะครับผมซึ่งมันเอาไป combo กับตัวแบ็กแอสตาฮะเพราะว่าพอเราใช้ปั๊บเพื่อแบ็กแอสตาเรามีพลัง def ที่สูงที่สุดในทีมนะฮะมันจะทำการให้แอสตานั้นสามารถเข้าสู่สถานะ anti เวทมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วทำให้แอสตาเปิดดาบ skill ทุกอย่างนะฮะใน turn นั้นทำให้แบ็กแอสตาของเรานั้นหิวเลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิมได้ เรียกว่ากลายเป็นชักดาบออกแล้วก็ชักเข้าฝักนั่นเองส่วนสกิลประสานก็ไม่มีอะไรมากฮะการตีประสานแล้วก็จะมีในส่วนของการ ฟื้นฟู recovery นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดแค่นั้นเองแล้วก็ในส่วนของสกิล แอล อาร์ สกิล แอล อาร์ นี่ก็เป็นสกิลทำมาหากินอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเมื่อเราเล่นในส่วนของทีมสีแดงทั้งทีมหรือก็คือใส่ตัวสีแดงทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมจะมีในส่วนของการให้ buff นะครับผม Crimson Blood นะครับผมให้กับพันธมิตรสาย defender ในช่วงเริ่มการต่อสู้นะครับผมซึ่ง buff Crimson Blood นะครับผมจะเป็นในส่วนของการหากตัวที่มี buff นี้นะผมมีพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหากมีพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่านะครับของ เอช พี สูงสุดนะฮะจะมีในส่วนของสถานะอมตะเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นั่นเองนะครับหรือก็คือมันจะ combo กับการเราจ่ายสกิลตัดเลือดแอสตาไปแล้วนะฮะจะทำให้แอสตาของเรานะครับผมเมื่อได้รับผลทุกอย่างแล้วจะมีสถานะอมตะหนึ่ง turn หรือก็คือ โดนศัตรูสวนมานู่นนี่นั่นแอสตาก็ยังไม่ตายนะฮะจนกว่าจะสู่เข้ารอบถัดไปนั่นเองนะฮะดังนั้นรอบที่แอสตายังเหลือเลือดแค่นี้นะฮะก่อนที่จะถึง turn และได้หวดดาบเนี่ยแอสตาจะเป็นอมตะเลยนะฮะโดนอะไรก็ไม่ตายและยังมีส่วนของการ combo ศัตรูโดยการติดสถานะ anti แล้วทำการยั่วยุศัตรูมาตีตัวเองอีกด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นยิงนกนัดเดียวได้สองตัวสามตัวเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนนี้นะฮะในส่วนของสกิลที่เรียกว่า combo ดีๆจัดๆนะครับผม อ่ะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของสกิล passive สองดาวกันบ้างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเอ่อ เอ่อเมื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดตัวเองนะก็จะมีส่วนของการเอ่อ heal นะครับผมมีการ heal นะผมให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมตามตามสถานะเอ่อความเสียหายต่อเนื่องที่เกิดขึ้นตามศัตรูนะฮะก็เป็นการฟื้นฟูนะนะครับผมเป็นการฟื้นฟูนะครับผมตามสถานะที่ติดบนตัวศัตรูนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากในส่วนสกิลนี้นะครับผมก็ เรียกว่าเป็นของแถมแล้วกันเพราะว่าเราใส่ใจแค่ Passive แอล อาร์ แล้วก็สกิล ulti ของนางแค่นั้นเลยนะครับผมเอามาต่อ combo นู่นนี่นั่นนะครับเพื่อทำให้ตัวนางเนี่ยมีประสิทธิภาพนะเนี่ยเราสนใจแค่นี้เลยนะครับ สกิลนี้ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักนะฮะในส่วนของสกิลนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีในส่วนของการเราเอาไป mix นะเราสามารถเอาไปเล่นผ่านดันบอสต่างๆได้ด้วยนะในส่วนนี้นะครับผมอ่ะ ต่อไปนะฮะเรามาดูผลของการ์ดนะฮะการ์ดนะผมใส่เป็นในส่วนของการ์ด เอส เอส อาร์ ทั่วไปนะฮะก็คือสามารถฟื้นฟู เอช พี สามารถเพิ่ม เอช พี นะผมได้สูงสุด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเอามาเล่น combo กับ heal นั่นแหละให้มัน heal แรงขึ้นนะผมไม่มีการ์ดประจำตัวนางนะฮะแต่ว่าการ์ดประจำตัวนางจะดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ในส่วนของการ์ดประจำตัวของนางด้วยแล้วกันนะครับผมก็ในส่วนของการ์ดประจำตัวของนางนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องแวบพาไปด้านหน้าอีกอันหนึ่งนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีการ์ดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าสมุดกันเลยนะครับผมว่าตัวการ์ดของนางได้ให้อะไรบ้างนะครับผม มา อ่านี่นะครับนี่อยู่อันที่สองเลย อ่ะในส่วนของตัวการ์ดของนางนะฮะก็จะมีในส่วนของการเพิ่มเอฟเฟกต์นะฮะก็จะเป็นในส่วนของการเอ่อ ลดการฟื้นฟูศัตรูนะฮะสอง turn นะฮะที่เลเวลสี่นะฮะคือทำให้ศัตรูใน heal เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมในส่วนนี้แรงมากๆจัดดีจัดๆนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ passive ติดตัวของการ์ดนะในส่วนของ passive ติดตัวของการ์ดเรียกว่าเมื่อถูกศัตรูที่มีความเสียหายเลือดไหลโจมตีนะผมจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำการเพิ่ม def นะผมให้กับพันธมิตรทั้งทีมนะฮะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นกำไรต่อยอดทำให้แบ็กแอสตาได้ def เพิ่มขึ้นแล้วก็แรงขึ้นไปอีกนะครับผมเมื่อโดนศัตรูที่ติดเลือดไหลโจมตีนะฮะถ้ามีการ์ดตัวเองนะฮะแล้วก็จะทำการปั๊ม def นะครับผมซึ่ง buff นี้อยู่สอง turn นะฮะทำให้แอสตาไปต่อ combo นู่นนี่นั่นได้สบายๆเลยนะครับผมเพิ่ม def แบบนี้ซึ่งสถานะเนี่ยคาดว่าจะไม่สา คาดว่าจะสามารถทับได้ด้วยนะ เพราะว่าจะทับได้แต่ว่ามันก็จะทบเป็น turn turn ไปนะฮะในส่วนนี้นะครับผมก็ turn หมดพร้อมกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าซึ่งตรงเนี้ยนะเราผมเรียกว่ามันควรต้องมีจริงๆนะฮะในส่วนของการ์ดประจำตัวแต่ว่าผมหาไม่ได้ไงนะฮะก็เดี๋ยวรอมันแจกนั่นนี่นั่นแล้วกันนะฮะอนาคตเราอาจจะได้ก็ได้ในส่วนการ์ดถ้าเราอัพตันก็เนี่ยนะฮะโอกาสติดร้อยนะฮะเพิ่มได้สูงสุดแปดสิบห้าอย่างที่ผมบอก ดีมากๆในส่วนนี้ในส่วนของการ์ดนางดีเลยนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ต่อไปนะฮะเราก็จะมาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะฮะว่าอุปกรณ์นางนางควรใส่อะไรนะครับผม
一緒な。負ける気がしねえ。
しかと見せてもらおう。
ในส่วนของทางด้านอุปกรณ์นะฮะถ้าเกิดเป็นสาย พี วี พี นะนะอันนี้คือผมแนะนำเลยให้ใส่เป็นความเร็วเต็มเต็มเลยนะฮะก็คือติดดาวสี่ชิ้นแล้วก็ไม่ติดดาวสองชิ้นก็คือความเร็วสุดๆไปเลยนะฮะเพราะว่าแม่มดของเรานะฮะต้องเปิดก่อน skill แม่มดฝ่ายตรงข้ามให้ได้ฮะ ย้ำเลยว่าต้องเปิดก่อนแม่มดฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะฮะเพราะว่าทีมที่เขาเอาแม่มดมายืนกันบ้านเพื่อ combo กับแบ็กแอสซ่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมหรือนะฮะผมถ้าเกิดคุณจะเล่นเล่นแบบสาย balance ให้แบบ heal แรงด้วยนะครับผมแล้วก็จะ speed กลางๆด้วยนะผมก็จะแนะนำในส่วนของเซตนี้นะแล้วผมอ่ะมาดูกัน แบบเข้าผิดนะฮะผมต้องเข้าไปในนี้ อ่ะผมก็จะแนะนำเป็นในส่วนของเซตนี้ฮะ นี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่าการใส่แถวนอนนะฮะแถวนอนสี่ชิ้นนะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของการอ่า ใส่เซตผสมกับความเร็วนะฮะแต่ป้องกันเนี่ยนะฮะคุณเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นในส่วนของการเพิ่ม เอช พี ติดดาวเข้าไปก็ได้นะฮะแต่ว่า เอช พี ติดดาวอันเล็กผมไม่มีผมความจริงคือผมจะไม่ได้เพิ่มป้องกันนะฮะผมจะเพิ่มเป็น เอช พี ติดดาวแต่ว่าอ่าผมไม่มีนะครับผมไม่มีอันเล็กอันเล็กผมกินไปหมดแล้วนะครับผมเนี่ยเห็นไหมผมใส่แค่อันใหญ่นะครับแล้วก็ใส่ความเร็วติดดาวไปความเร็วไม่ติดดาวไปนะฮะส่วนเดฟนี่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่ว่าก็จะฮิวไม่แรงไงนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการแนะนำอุปกรณ์เนี่ยแหละสองเซตหลักๆนะผมของแม่มดหรือจะใส่เป็นเลือดหกช่องก็ได้แต่ speed คุณก็จะช้าลงถ้าเกิดคุณเอาไปลง พี วี พี นะครับผมเพราะว่า พี วี พี คือมันมีบทบาทสุดแล้วนะฮะตัวแม่มดนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะไป test โชว์สักแมตช์ละกันนะครับในส่วนของ พี วี พี นะฮะว่าตัวของนางเนี่ยนะผมมา combo กับตัวแอสตาใช้ combo รถด่วนเนี่ยนะครับผมรถด่วนขบวนสุดท้ายเนี่ยมันแรงได้ขนาดไหนนะครับมานะครับผม อ่าเดี๋ยวผม test ที่พลังเยอะๆนี่เลยละกัน นะครับผมก็นี่เนี่ยนี่นี่นี่อ่าทีมเดียวกันด้วยนะฮะทีมเดียวกันด้วยเขาเน้นในบทกันแต่เขาจะมีตัวในส่วนของตัวแมกนานะถ้าเกิดแมกนาเร็วกว่าเราเราคือจบเลยนะแต่ว่าเรามีฟินเราฮะผมผมจะเล่นเป็นในส่วนของทีมฟินเราแล้วก็แซลลี่นะฮะอ่ะซื้อเลย เพราะว่าผมเอาฟินเรามาเพื่อเร่งความเร็วนะฮะเพื่อจะได้เร็วกว่าทีมสีแดงฝ่ายตรงข้ามแล้วแซลลี่มา buff ในส่วนของ crit dam แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี มา <coughs> นะครับผม เรียกว่าเจอทีม meta ด้วยนะนะฮะแมกมาโนเอลนะครับผมแล้วก็มีแม่มดแอสตาเนี่ยนะฮะ อ่ะฟินเราเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะฮะเราก็จะทำการ buff speed ฟินเราไปเลยนะครับผม โดยฟินเรานะฮะถ้าเกิดติดคีที่แอสตาจะดีมากนะฮะ นี่ไม่ติดไม่เป็นไรนะครับผมตัวแซลลี่นะทำการใช้ ulti ไปเลยเพื่อทำการ buff crit dam นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับผม อ่าตัวแม่มดได้โจมตีต่อนะฮะในส่วนของตัวแม่มดนะฮะผมจะใช้ทำ ulti เปิดไปเลยนะครับผมตอนนี้ถือว่าเข้า concept แล้วนะฮะแม่มดเราเปิดก่อนฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ต่อไปตัวแมกนานะฮะแมกนาเขาก็จะทำการใช้ ulti มานะครับผม โอ้นะฮะใส่แบ็กแอสตานะเพราะแบ็กแอสตาติดสถานะแล้วแล้วตอนนี้แบ็กแอสตาเราก็ไม่ตายนะฮะเราจะทำการปั่นไปเลยนะครับผมตอนนี้เราได้เปรียบตรงที่ว่าแบ็กแอสตาเขายังไม่ได้ใช้ skill ด้วยนะฮะเพราะแม่มดยังไม่ถึง turn นั่นเองนี่คือข้อดีการใส่ speed นะครับผมของตัวแม่มดนั่นเองนะครับผม นี่ buff ก็จะอยู่ครบนะฮะมีดูดเลือดมีเพิ่มพลังโจมตีครบทุกอย่างเลยนะครับผมอาจจะขาด buff สองทีมเราไปหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะแค่นี้ก็ damage จัดจ้านแล้วนะฮะในส่วนนี้นะครับผมมานะครับผมได้เวลาหวดนะฮะเราจะใช้ในส่วนของ skill Black Hurricane นะครับผมสาด skill เข้าไปเลยนะครับให้ศัตรูรู้ซึ้งนะครับอ่ะจะ mark ไปที่แบ็กแอสตาฝั่งตรงข้ามแล้วกัน เรียบร้อยครับหนึ่งล้านนะฮะตัวแบ็คแอสตามี skill อมตะของแม่มดนะครับผมฝ่ายนู้นนะฮะ ตีมานะผมไม่เป็นไรครับผม ยังไม่ถึงตายนะฮะ นี่เห็นไหมแล้วก็ตายนะฮะเพราะว่าอมตะมันอยู่แค่ turn เดียวนะฮะนี่เป็นข้อดีเลยนะครับถ้าเกิดเล่นตัวแม่มดสาย speed ใน พี วี พี นะแล้วก็มันจะมีอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดตัวแม่มดเขา speed นำเรานะครับผมเราก็จะมีในส่วนของการไปดูตัวแบ็กแอสตานะฮะถ้าเกิดแบ็กแอสตาของเราสามารถ เปิดทีหลังเขาได้จะเป็นอะไรที่ดีมากให้เขาเปิดก่อนไงถ้าเกิดเขาเปิด ulti เสร็จเราก่อนเราก็จะไม่ตายนะครับผมนี่เห็นไหมสู้ได้เลยสองแสน สองแสนเจ็ดพันสู้สองแสนห้านะฮะ ก็จะประมาณนี้ละกัน นะฮะอีกสักแมตช์ไหมโอ้ไม่ได้แล้วลืมไป <laughs> ลืมไปตั๋วผมหมด <laughs> ผมลืมไปว่าตั๋วผมหมดเอ่อ ความจริงว่าจะ test อีกสักทีนะตั๋วหมดผมต้องไปหยัดเพชรอะนะฮะผมจะได้ไปสุ่มรีวิวตัวละครใหม่ๆให้เพื่อนดู อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการรีวิวตัวละครแม่มดนะครับผมเรียกว่าเกิด เพื่อนๆเน้นสาย พี วี พี ผมเชื่ออ่าน speed ไปเต็ม max คือไม่เสียหายฮะเพราะเราไม่ได้เอาหลักแกมายื้ออยู่แล้วนะเกมนี้คือมันยื้อไม่ได้อยู่แล้วฮะถ้าเกิดเราจะเล่นสายแบ็คแอสซ่าให้สุดนะฮะไปให้สุดเลยฮะแล้วก็หยุดที่ว่าดูที่ว่าจะได้ไปหรือจะได้กลับนั่นเอง <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการรีวิวนะผมก็ใครอยากให้ผมรีวิวตัวอื่นนะผมสามารถคอมเมนต์ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นฟาน่าสามตาหรือว่าตัวแม็กน่าเลยนู่นนี่นั่นคือผมสามารถรีวิวให้ได้หมดนะฮะเพราะว่า ไอ ดี ผมมีแทบทุกตัวละครเลยนะครับผมสามารถรีวิวให้หมดเลยย้ำนะครับผม ไอ ดี ของผมนะฮะเรียกว่าจะเป็นสายเติมก็ไม่ถูกนะฮะผมเติมแค่สองเดือนแรกเท่านั้นนะฮะเติมไม่เท่านั้นแค่สองเดือนแรกเลยที่เหลือผมไม่ได้เติมเลยเรียกว่าฟรีเก็บฟรีมายาวๆเลยฟรีแบบฟรีไปเลยนะฮะ คือและอย่างคือที่เติมคือผมไม่ได้เติมเองด้วยไงเดือนแรกคือเป็นในส่วนของเจ้าของ ไอ ดี เก่าเติมเพราะ ไอ ดี ผมซื้อมานะครับผมในส่วนนี้ผมไม่ได้รีเองเนาะก็จะประมาณนี้เรียกว่าจะเป็นสายฟรีก็ได้ผมดองของมาแล้วก็มาปั้นได้สุดประมาณนี้นะครับผมพลัง แปดหมื่นหนึ่ง เน้นผลลัพธ์นะฮะไม่เน้นที่ค่าพลังนะฮะเราเน้นผลลัพธ์อยู่แล้วโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผมโอยาสมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君とよ希望とよ。